คนอื่นเขาให้ไว้กิ่งอันนี้แล้วทำไมเหียไว้ขนาดเนี้ย
เฮ้ยมันเป็นทลายเลย
เอาของเสียงออกกันดีกว่าโอ้ยสี่สิบสองคนแล้วเนี่ย
ร้อยสี่สิบสองลูก
จะบอกว่าใครใบอ่อนไม่แตก เชยนะครับสวนเหียก็แตก
ไอใบอ่อนกำลังกำลังเดินกำลังเดินนะฮะกำลังเดิน
แต่ สวัสดีครับสวัสดี
สีลูก สีลูกเขียวพืช ต้นนี้ต้นนี้ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบสี่ร้อยสี่สิบสองลูกนั่นเนี่ย อันนี้คือมะพร้าวนะฮะผมไว้แบบมะพร้าว
เฮียครับเฮียบอกว่าเอาไว้กิ่งไว้เท่านี้ทำไมเฮียเอาไว้เป็นราวทำไมถึงไม่ได้ครับเฮีย
อ๋อก็คือกิ่งไหนใบดีก็อยู่เยอะกิ่งไหนใบไม่ดีก็ไม่มีลูก คือเหยียบบ้านจน
อ่า
จะพยายามไม่โยงหรือโยงน้อยที่สุด
ปลายกิ่งเหียแทบไม่มีเลยอ่ะมีแค่ตรงนี้
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีบ้านไม่มีตังค์ซื้อเชือกอ่ะ
นิดเดียว อืม
นะ
ปีปีนี้ ทรงโดยเฉลี่ยของเหียนี่ถือว่าดูน่าจะไซส์สามโลชิวๆเลยอ่ะ มา ต้นนี้อ่ะต้นนี้นี่ร้อยสี่สิบ ลุกลุกลองแพนไปต้นนู้น
ต้นนู้นเหียจำไม่ได้เหียแต่ง
ลุกลองไปต้นนู้น
อ่า ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ก็ก็เป็นทลายอ่าคือไม่ใช่ ใกล้เคียงทลายแต่ปลายทรงพุ่มเราหดหมดเลยนะ หดเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ต้องโยงครับ สองสี่หกเจ็ดแปดเก้ากิ่งนี้สิบลูก สิบลูกไม่ต้องโยงนะฮะสิบลูกไม่ต้องโยง อ่าของน้องอ้ายกี่ลูก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าเก้าลูก
เก้าเก้าบนหัวอีกหนู
นี่ นี่กิ่งนี้นี่
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าลูกนะฮะกิ่งนี้
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง ไอ้กิ่งนี้สิบสองลูก
อ่า คือผมจะเลี้ยงแบบมะพร้าวอ่ะจะไม่โยงครับ
จริงๆมันมีหลักอะไรตายตัวไหมครับเหียก็ว่ากิ่งนี้มันควรเอาไว้กี่ลูกกี่ลูกไง
อ๋อปริมาณใบปริมาณใบกับตำแหน่งตำแหน่งลูกที่ไว้
ตำแหน่งลูกที่ไว้
อ่าคือถ้าไว้แล้วมันโอกาสสุ่มเสี่ยงว่าจะโดนลมโดนอะไรอย่างนี้เราก็เกี่ยวทิ้งเลย
มันไม่มีอะไรตายตัวใช่ไหมเหีย
ไม่มีอะไรตายตัว
ไม่มีอะไรตายตัวเลย โอ้ ก็ยามเย็นครับพอดีผ่านมาพอดีมาทำธุระเอาไอ้นี่เอาตาปั๊มมาเหีย
เออ
ก็ไหนๆก็ไหนๆละแหมก่อนอนาคตเหียก็ต้องเปิดสวนอยู่ดีเนาะวันนี้พามาดูก่อน
มันยังยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้
เหียครับในช่วง
ตัวนี้ก็สวยเนี่ยเนี่ยลองน้องลุกลองแผ่นกล้องตัวนี้อ่าใบไม่มีมีแต่ลูกนะ
อ่ะ ที่ที่เหียบอกว่าขายลูกไม่ขายใบมันจะอารมณ์ประมาณนี้ครับใบน้อยๆแต่ลูกเยอะๆ
อ่า สังเกตนะสังเกตไอ้กิ่งที่เป็นเป็นเป็นแยกๆอะฮะแยกๆเราจะไม่มีเลยนะมันจะอยู่โคนกิ่งเกือบหมดเลย เห็นไหมปลายปลายกิ่งไม่มีลูกนะมันจะอยู่โคนโคนกิ่ง
มันติดติดขัดขัดอะเสียงมันขาดขาดหายหาย
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวเชือกแพงเนาะถ้าเราไปอุดหนุนกัน
อันนี้เหียก็ไม่โยงไงเนี่ยตอนนี้
อ่ายังไม่ได้โยงเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเข้ามาดึงนิดหน่อยฮะเพราะว่าแต่ละกิ่งมันมันโอเคอ่ะ
เห็นแล้วปีนี้
มันเป็นทุเรียนพวง
ที่ ที่เหียโพสเตือนไปอ่ะมันน่ากลัวไหมอ่ะอีก วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบแปดเนาะ
อ๋อไม่น่ากลัววันที่สองสามนี่ฝนกระจายทั่วทุกทุกทั่วทุกภูมิภาคของภาคตะวันออกนะ
กราบอาราธนา
ระยองจันทร์ตราด
พระเดชพระคุณช่วยคาดการณ์และเตือนให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้หน่อยครับว่า ช่วงสองถึงเจ็ดที่อาจจะมีฝนและลมเนี่ยมันจะกระทบกับ คนกลุ่มไหนได้บ้างครับเหีย
อ่าสำหรับคนกลุ่มที่ใบเพิ่งจะเริ่มปีปีระวัง
ปีเพร
ไม่รอด แต่ใบที่ออกมาแล้วยังไม่แบหรือแต่ออกมาแล้วยังไม่แบรอดหมด นะรอดหมดเลยฝนชุดนี้จะช่วยท่านได้เลยนะ
คือถ้าประเภทประเภทใบออกมากลางแล้วเริ่มกลางแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะ อย่าอ่าเริ่มกลางสี่สามสี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ยิ้มได้เลย นะฮะ
อ้าวกลายเป็นกลายเป็นข้อดี
กลายเป็นดีข้อดีครับข้อดี
อืม
ข้อเสียก็คือพวกที่ไว้ปลายกิ่งก็จะมีความเร็วลมก็แล้วแต่พิกัดบางทีก็สิบเอ็ด สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ้าวแสดงว่าพี่แจ็คพี่แจ็คที่ตราดนี่ก็รอดแล้วสิ ได้ได้อันนี้ส่งผลชุดนี้
ของ ของแจ็คไม่น่ารอดมั้งมันน่าจะร่วงหมดต้น
เอ้ยอันนี้เหียเหียให้พรนะเนี่ย
เออ
อ๋อพี่น้องนะครับช่วงวันที่สองโดยเฉพาะวันที่สามเนี่ยเท่าที่ผมดูแอปเนี่ย
วันสามเต็มๆเลยครับ
โหดมากครับบางจุดนี่ถึงสิบเอ็ดมิลนะครับ
อ่าดูแอปหน้าแรงให้ดูว่าถ้าฝนตกตอนช่วงบ่ายสามโมงไปแล้วโอเคเชื่อได้แต่ถ้าตอนเที่ยงบ่ายโมงฝนตกยี่สิบมิลก็อย่าไปเชื่อเขา
อืม
ไม่ตก
นะครับ
มันตกไม่ได้ นะฮะตอนหน้าอากาศมันร้อนมันตกไม่ได้
แต่แต่ช่วงสองสามสี่นี่มาแน่ๆ
อ่าสองสามสี่สี่ระยองจันทร์ตราดน้อย
น้อย
ไม่โดนสี่แทบไม่โดนกัน
แต่ถ้าสามค่อนข้างชัวร์
เราจะไปโดนอีกทีก็นู่นเลยฮะ หลุดแอปไปเลย แปดเก้าสิบ
ใบเก้าสิบ
นั่นแหละจะโดนอีกรอบนึง
เอ๊ปีนี้ใครใบมาปีปีนี่ชุดนี้ก็ระวังหน่อยนะครับก็ฉีดได้ทันแล้วกันนะครับผม ตอน
อ่าจังหวะใบอ่ะ ทำทุเรียนอย่ากลัวใบครับ กลัวใบก็โค่นทิ้งเลย
จริงๆเข้ามาสวนเหียนี่มันไม่ใช่ว่าเป็นระดับอาจารย์แล้วใบจะไม่แตกนะครับ มันก็มีแตกแต่
ไม่ไม่ก็ต้องปล่อยแตกตามตามตามปกติของต้นไม้สิ
แต่ผมก็งงว่าทำไมใบเหียมันออกมาแล้วมันเหมะของมันเลยเนี่ย
เอาก็ลูกไซส์อย่างขนาดนี้แล้วเนี่ย
ครับ
กำไม่มิดแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
มันแตกได้มันถือว่ามันเก่งนะ
ใช่ มันแตกแต่มันแตกทื่อๆอ่ะ มันแตกแล้วมันก็แบบเมะแมะ
เอา ก็อยู่ก็อยู่ที่พวกเราฮะพวกเราว่าเราเราไปทำอะไรไว้ก่อนไหม
ที่ใบกำลังปลีนะครับเหียบอกไว้แล้วว่า
นะฮะ คือคือ
ต้องทำต้องทำใจไว้หน่อยไหมครับเฮีย
อ่าเผื่อเผื่อไว้นิดนึงเพราะว่าฟ้าจะปิดจนฟ้าน่าจะปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดเก้านู่นละฮะฟ้าปิดนะ
ฟ้าปิดเกิดเกิดอะไรขึ้นกับทุเรียนครับเฮีย
ฟ้าปิดก็คือไม่ปรุงแสงไม่สังเคราะห์
ชนกลุ่มใดจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้บ้าง
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่อยากแช่งปีนี้สภาวะผันผวน นะไม่ไม่อยาก
ถ้าถ้าฟ้าปิดเอ่อ
ไม่อยาก ท้องฟ้าปิดก็คือแสงไม่มี
ครับ
อ่าช่วงเช้าไม่มีแดดแน่นอนช่วงบ่ายจะมีแสงแต่มีขี้เมฆบัง
ครับ
พระอาทิตย์ไม่เต็มดวงเพราะฉะนั้นการสังเคราะห์แสงของต้นไม้มันไม่ไม่ตอบโจทย์อะแก๊สแก๊สเราจะหมดอะ
แก๊ส แก๊สแก๊สจะหมดทอด
แก๊สจะหมดอะ
ทอดไข่ไม่สุก
อ่าทอดไข่ก็ <coughs> ใช้เวลานิดนึง
อืม
อ่า
ขิดติดคอติดคอ
ติดคอ
ไม่มีอะไรมาลื่นคอเลย
<laughs>
<laughs> แล้วแล้วอย่างนี้นี่เหียครับถ้าถ้าในเคสนี้แล้ว ประเภทที่เขาเพิ่งแตกใบมาใบกำลังกลางแล้วแล้วมาเจอฟ้าปิดสักห้าวันเจ็ดวันเนี่ย เขา
อ่า timing ในการที่จะทำให้ใบแก่ขึ้นช้าลง
ช้าลง
อ่าพอช้าลงปุ๊บลูกเราก็จะหยุดโต
ครับ
พอหยุดโตไม่ว่านะฮะบางลูกก็จะตูดเริ่มยุบ
อืม
เพราะอาหารต้องถูกเลี้ยงใบใหม่เสมอ
ครับ
เหลือถึงจะกลับส่งกลับมา
อืม
นะฮะ นะตูดเราจะเสียทรงลูกนี้ตูดก็ยังโอเคนะฮะเห็นไหมตูด
อ่า
ทุเรียนดูที่ตูดอย่างเดียวครับ
จริงๆ ตูดของเหียแล้วที่ทุเรียนของเหียไม่ใช่ตูดของเหีย <laughs> ต้องบอกว่า ทุเรียนตัวเนี้ยจริงๆนะแสงอาจจะน้อยนะแต่จะบอกว่า เอ่อ หนามทุเรียนของเหียนี่ค่อนข้างถือว่าเขียว นะครับถือว่าเขียวมากนะครับ
นี่ยังไม่ใส่เขาแก้วนะ
อุ้ยขอบพระคุณครับผม
เพราะว่าเอาเขาเอ้ย
อุ้ยใจเย็นครับ <laughs> ก็เนี่ยครับที่เป็นห่วงที่หลายคนรู้สึกจริงๆพี่ตุ้มพี่ตุ้ม
อุ้ยใจเย็นนะโอเค
อดีตประธานสหกรณ์มะขามครับเฮีย เขาบอกว่าชะนีเขาติดดีมากณวันนี้เหลืออยู่สามลูก
อ๋อใบอ่อน
ใบอ่อน จริงๆในเคสที่เหียเตือนเนี่ยก็คือผมถือว่าได้ช่วย เกษตรกรหลายคนนะครับที่ได้ทันดูคลิป แม้กระทั่งเกษตรกรเมืองนนท์ยังดูเลยเหีย
คือคือคืออย่างนี้ให้อย่างนี้ทุกคนจับจังหวะในการฉีดพ่นไม่ได้
ครับ
กับอัตรา ถ้าใครฉีดอัตราต่ำเช่นสอง สองขีดสามขีดผมบอกเลยถ้าใครฉีดศูนย์ห้าสองอัตราเนี้ยส่งในการแตกใบอลังการเลย
ใช่เพราะว่าความชื้นมันสูงด้วยใช่ไหมครับ
อ่า ถูกแล้ว ก็เถียจะบอกแล้วถ้าในในคลิปเราเราเราเคยพูดนะว่าการใช้ปุ๋ยที่ตัวหน้าเป็นศูนย์เนี่ยถ้าคุณใช้น้อยเนี่ย
ครับ
โอกาสพลาดสูง
ผมกระซิบเลยครับเหียคมตัวมาแล้ว
อ่าถ้าใช้อัตราสูง เพื่อความมั่นใจเลย กูใช้สูงไว้ก่อน
ครับ
บล็อกลูกด้วย
อืม
มันมีข้อเสียตรงนี้ นะฮะเพราะนั้นมันต้องจับ timing ให้ดีฮะจังหวะ นะเนี่ยต้นนี้ก็แตกนะเนี่ยมีการแตก ผมก็ปล่อยให้แตกเลยฮะไม่ต้องสนใจเลยครับมันแตกมาใบมันเล็กนิดเดียวเองส่วนสวนผมไม่เคยใช้ศูนย์ห้าสองสามสี่บล็อก ไม่เคยฮะ
เฮียปล่อยเหรอ
ก็ปล่อยมันก็ไม่เห็นเป็นไร
แล้วคนอื่นปล่อยเขาเป็นนะเฮีย
ก็คือคุณทำอะไรไว้ก่อนหน้า ผมเตือนแล้วว่าปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณเดินน้ำแบบไหน
บางคนก็อยาก
ใส่ปุ๋ยไปแบบไหน
อยากให้ลูกมันโตไง
ช่วยไม่ได้ครับเพราะคุณคิดวินาทีนั้น
อืม
การทำทุเรียนบอกแล้วว่าต้องคิดล่วงหน้า ต้องเผื่อ
อืม ครับ
แต่ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยตอนนี้ฉัน ติดลูกแล้วอยากเร่งโตเร่งโตคุณไม่รอดครับ
หลัง
เมื่อกี้รับโทรศัพท์ก่อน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 จะไลฟ์สดเนี่ย
อ่า ครับ
รับโทรศัพท์ ให้น้ำเว้นวันชั่วโมงให้เพื่อ ให้เพื่อ ทุเรียนครับไม่ใช่ผัก แล้วคนที่ให้น้ำทุกวันโอ้โหบ้านรวยโคตรโคตรรวยอ่ะ
ให้ ไอ้ลูกเขา
เนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ลูกเขาแค่ไหนเหีย
ไม่รู้ว่าลูกแค่ไหนไม่รู้ ภาพรวมทั้งหมด สองวันสี่สิบนาที
อ๋อหัวหัวเหียเท่า
เขียวไหมเขียวไหมเนี่ย
หัวเหียเท่าไหร่นะ
อ๋อหัวเหี่ยก็หัวเท่านี้ครับไม่ใหญ่กว่านี้ครับ
ก็จริงๆของจริงเขียวนะครับเขียวจนรู้สึกว่า
แสงแสงเราหมดแสงเราหมด
เหียเหียเอาอะไรมา ฉีดลูกหัว
อ่าสีสเปรย์ ที โอ เอ ครับต้องเน้น ที โอ เอ อย่างเดียวนะสปอนเซอร์
คนคนที่เขาแตกใบมาแล้วเขากำลังเสียทรงเลยตอนนี้เหีย มันมันแก้ได้ไหม
คุณต้องบังคับใบให้แก่เร็วที่สุด
ครับ
แก่เร็วที่สุดป้อนอาหารให้เร็วที่สุด
ครับ
นะฮะเดินปุ๋ยเดินปุ๋ยเผื่อเลยใบกลางแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเดินปุ๋ยแล้วนะไม่ใช่รอใบกลาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเดินปุ๋ยนะมันกินไม่ทัน
อีกอย่างหนึ่งอยากจะถามมากเลยเพราะว่าผมรับทาง YouTube กับโทรศัพท์มาแล้ว เอายูเรียไปฉีดใบตอนใบ
จบ
คือจริงๆแล้วในเทคนิคการใช้ยูเรียมันก็ใช้ได้จริงแต่ว่ามันจะเป็นกรณีไหนครับเหียที่เหียเคยเล่าให้ฟัง
ยูเรียฉีดใบ อ๋อ
อันนี้คือวิชามาเลยนะจริงๆก็ไม่แนะนำให้ใช้ด้วยซ้ำไป
คือจริงๆอะยูเรียอย่าใช้อย่าพยายามไปไปศึกษาเยอะแต่ถ้าพลาดพังแล้วเกิดใบอ่อนแตกมาไม่รู้ทำอะไรผมแนะนำเลยยูเรียสาดลงดินเลยครับ
ครับ กรณีกรณีที่ inverse คือแย่สุดแล้ว
คือคือกล่าวว่า วัดวา
วัดวา คือถ้ามึงแตกทั้งต้นขนาดนั้น
วัดวาไปเลยครับ
อ่า
นะอ่า ถ้าเป็นหมอนสิบปีแนะนำให้ใส่หนึ่งกิโลเลย คือคือเอาเป็นขอเป็นตัวเลือกตัวสุดท้าย
กรณีที่มันแตกทั้งต้นแต่ถ้าเกิดแตกยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณ control อยู่
อ่าต้องบล็อกโครงสร้าง
คุณไปใช้วิธีการบล็อกโครงสร้าง
ใช่ คือไม่ไหวละ
อืม
ฉันยอมละ
อ่าฮะ
ลองให้ผมเลยหมอนสิบปีสาดไปเลยต้นละกิโลถ้าจะเป็นชะนีต้นสามสิบปีสาดไปเลยต้นละสองกิโลตีน้ำให้ผม
อันอัน อันนี้คือปุ๋ยทางดินนะครับอย่าเข้าใจไปเอายูเรียฉีดนะ
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ สี่บกศูนย์สาดลงดินเลยครับแล้วคุณจะเห็นอะไร ขึ้นเยอะตาจะได้สว่างขึ้นแต่ต้องเป็นเคสที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วยอม
กะว่าห้าสิบห้าสิบแหละ
อ่า
อันนั้นก็คือวัดวัดกันไปเลยเพราะว่า
อ่า ไอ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 สงกรานต์โดนเหนียหลอกทิ้งละ
อ่ะพี่พี่การเขาเคย
อ่า
test เมื่อสองปีที่แล้วหรือเปล่าเหีย
โอ้ยการมันแรกๆเลยแรกๆเลย
กี่กี่ ครับ
สามปีสี่ปีแล้วมั้ง
อ่า
ลูกเล็กกว่านี้อีกนะลูกเท่าไข่ไก่เลยนะชุดนี้นี่แตกหลังคาโบสถ์เลย
อ่า
ก็แกล้งน้องไอ้การไหนๆมึงอดละ
ครับ
มึงยูเรียสาดให้กูต้นละสองกิโล ลูกเท่าไข่ไก่เองนะ
ฮะ
การบอกว่าเหียเหียคิดได้ไงอะมันไม่ร่วงเสียหายเลยเลย บอกอ๋อมันเป็นการเป็นการอะไรอะหนามหนามยอกให้เอาหนามบ่งไหม
มันมันเป็นกรณีที่น่าศึกษาตรงที่ว่าเพราะว่าเมื่อเมื่อวานผมโทรหาเหียผมบอกเหียครับคนที่เขาใบกำลังการถ้าเขาโดนฝนกระแทกหนักๆเนี่ย ลูกเขาไม่ร่วงเลยละเหียเหียบอกเฮ้ยดีสิผมก็อ้าวเฮ้ย
คือตอนนี้อธิบายงี้ตอนนี้ถ้าใครใบแบหมดแล้ว
งงเลย อ่าฮะ
วันที่สองสามท่านเจอฝน ยิ้มได้เลยนะฮะ
นอนตีพุงเลยไหมเหีย
โอ้โหสุดยอด ท่านรอดตายแล้วครับจากลูกที่ท่านเริ่มเสียทรงตูดเริ่มบิดเดี๋ยวท่านหลังจากโดนฝนแล้วภาวนาอย่างเดียวขอให้ฝนตก เต็มที่แต่ลมไม่ต้องไม่ต้องไปถึงนะภาวนาให้โดนฝนเยอะๆครับแล้วเดี๋ยวหลังจากฝนตกแล้วสามวันท่านไปดูทุเรียนท่านแล้วท่านจะบอกว่าโอ้โหมันดีแบบนี้นี่เอง
แต่
ยกเว้นใครลึงพึ่งจะปีก
แต่ถ้าไข่พึ่งปีมา
ตัวใครตัวเผือกครับ
หัวหมู เจ้าที่
มา
ทำบุญสวดมนต์
พยายามฮะถ้าใครพึ่งปีกก็ปืนมีกี่กระบอกอะเตรียมยิงไอ้เจียวเทวดาเออ
โอ้ ไม่ดีครับเราต้องขอความเมตตาเทวดาดีกว่าครับเฮีย โอ้
ยิงได้เลยฮะ
โอ้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี่คลิปเมื่อปีที่แล้วที่ผมมาสมาร์ทเหียทุเรียนเสียทรงเกิดจากอะไรได้บ้างเดี๋ยวว่าจะลงซ้ำเพราะว่ามันก็สามารถที่จะ
ตอนนี้ตอนนี้มันเป็นช่วงจังหวะนะที่จะปั้นทรงนะช่วงนี้ถามว่าจริงๆทุเรียนทรงจะสวยไม่สวยอยู่ที่เราปั้นทรงทั้งหมดนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ย ไซส์นี้ ไซส์นี้ไซส์เนี้ยใครลองบ้าดันน้ำฮะท่านจะได้ทุเรศนะ
อันนี้อันนี้คือกระป๋องนมนะเหีย
ผมบอกเลย ออกอ่ะกำไม่มิดอ่ะ
อ่ะกำไม่มี
กำไม่มิดละอ่ะง่ายกำกำนี่เอาเอาหันเป็นกล้องอ่ะกำกำไม่มิดกำไม่มิดแล้วนะฮะ
อ่ากำอ่า เนี่ยเนี่ย
เห็นไหมฮะ กำไม่มิดแล้วนะ
ครับ
อ่ะช่วงนี้เป็นช่วงปั้นทรงใครน้ำเยอะก็คือปุดนู้นปุดนี้ละช่วงนี้ต้องเลี้ยงน้ำนะ ผมบอกเลยนะใครบ้าดันน้ำก็ดันไปแต่บ้านผมจนไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟก็เลยประหยัดน้ำ
ครับ
นะ จนกว่าเมื่อไหร่ลูกคันนี้
ประมาณโลกว่า
ภูขึ้นเกือบหมดแล้วส่งเต็มที่
ไอ้พวกนั้นเนี่ยคุณมีค่าไฟเท่าไหร่คุณใส่ไปได้เลย
ใส่ได้เลย นะ ตอนนี้เลี้ยงน้ำปั้นทรงก่อนนี่ยังอยู่สองวันสี่สิบนาทีนะฮะบ้านจนมากเลยไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ
ตอนเดินเข้ามาเราสองคนบอกครูปีนี้ เขาเรียกว่าทรงทุเรียนนี่เสมอแล้วก็ค่อนข้างเขียวสวย ทรงและปีนี้ตลาดเขาต้องการไซส์สองสามสี่ห้านะเฮีย
โอ้อย่าเพิ่งไปปั่นกระแสงั้นเลยคือเขาต้องการมาเป็นสี่ห้าปีแล้วสี่ห้าปีแล้วไซส์เล็ก
สรุปนะครับเฮียบอกให้เราไว้ประมาณกิ่งละสองสามลูกนะครับแต่เฮียไว้อย่างนี้นะครับผม <laughs> แต่เฮียมีเหตุผลนะเพราะว่ากิ่งเฮียเขาใหญ่
ไม่ไม่ไม่อ่า ทุเรียนมันถูกควบคุมไปพุ่ม
ครับ
บ้านนี้จน ปีนี้ถ้ามีโอกาสเปิดสวนช่วงต้นเดือนเมษาทุกคนจะเห็นเลยว่าทุเรียนผมมันคือมะพร้าวไว้เป็นทลายไว้เป็นกอง ไอ้กิ่งที่ออกไปแยกๆอย่างเงี้ยนะฮะแยกๆเงี้ยผมไม่มีนะ
ครับ คืออย่าไว้กิ่งหลักเลย
มันจะอยู่กิ่งหลักหมดเลยฮะ
อืม
มันอยู่ที่เราเราบริหารจัดการแล้วแต่คนคิด นะแก่เมื่อไหร่ตัดมานั้นทุกคนบอกโอ้ยลูกไปไป
ครับ
ทรงสวยแก่เร็วใช่อันนั้นเรื่องจริงครับแต่ตรงนั้นอ่าตัวแปรมันเยอะเจ๊ลมมาเอยอะไรเอยมันเสียหายเยอะ โยงก็ต้องเยอะ
จริงๆณณวันนี้นี่ผมยังจำคำพูดเหียหลายคำพูดได้เลยนะตั้งแต่เหียเดินสายบรรยายบอกว่ากระดักกระดาปีนี้ใครทำสาร เรียบร้อยหมดอ่าหนึ่งอย่างนะ
<laughs>
อ่าเรื่องที่สอง
เท่าแก่น้อยวังจันทร์ว่าเหียพูดตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปี
เราใช่
เออเหียก็ว่าเอ้ยเหียเพิ่งพูดมานี่มานี่
ใช่ แล้วไอ้เรื่องที่ เหียเคยบอกผมว่าอะไรที่มันเยอะเกินมันจะถูกคัดสรรในธรรมชาติ
ถูกต้องครับ
ซึ่งก็คือไอ้รุ่นพวกเนี้ยที่เรากำลังร่วงกันอยู่เพราะฉะนั้น มันเป็นอะไรที่
ของเหียต้นใหญ่ๆติดทุกรุ่นนะ เห็นไหมลูกรุ่นใหญ่ไม่พอเอารุ่นเล็กอีกน้องดุ๊กแผ่นงาอ่ะแผ่นเห็นไหม
เอา เหียดุกดุกบอกว่าบ้านอันเนี้ยบ้านเหียจนละ อย่าเอา
บ้านโจรครับเห็นไหมต้นใหญ่ๆผมไม่พอบางต้นบางต้นพอก็เห็นไหมฮะ มีอีกไซส์นั้นน่ะ
ดูสิดุกใบเหียเขาออกมาเนี่ยออกมานิด
อันนี้ใบหมอนนะฮะไม่ใช่ใบชะนีนะทุกคนทุกคนใบหมอนทองนะไม่ใช่ใบชะนีแล้วดูใบผมดิ ชี้โคกมากเลยอ่าเชื้อราดำอันนี้เกิดจากน้ำหวานที่ดอกบานข้างบน
นี่ใบจุดสาหร่ายก็มีเนี่ยเหียไม่ฉีดอะไรเลยเนี่ย
ลงมานะ เอา ธรรมชาติครับ
เหียทำไมเหียไม่ฉีดบ้างครับ
ฉีดให้เป็นอะไรครับ
เออ <laughs> ฉีดให้เป็นอะไรเออ เนี่ยครับเอ้า คือคือต้องบอกก่อนนะครับว่าในสวนเหียอาจจะมีขึ้นแค่สองขีดไม่ชัด
เฮ้ย หมา
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวจะลงคลิปให้นะครับ อาจเสียงอาจจะขาดขาดนะครับต้องขออภัยด้วยแต่เดี๋ยวจะลงคลิปชัดๆให้คืนนี้นะครับ เหียบอกว่ารุ่นนี้ราคาดี รุ่นเลยไข่นกกระทามาหน่อยนึงเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ยราคาดีเพราะว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างขาดละเนี่ยแต่กล้องกล้องมาซูม แต่รุ่นที่มีเยอะ ก็ตอนนี้ก็ค่อยๆหายไป นะครับก็เป็นรุ่นที่กำลังร่วงกันอยู่นะครับขึ้นกับว่าใครจะจัดการ ได้ทันท่วงทีขนาดไหนนะครับ ก็
ต้นนี้ต้นนี้ใกล้เคียงสี่รุ่นแรกก็สี่ห้าสิบลูกนะน้องอ้ายเนี่ย
อืม
เห็นไหมกระจัดกระจายอยู่เนี่ย
ต้นนี้นี่ใหญ่ขนาดนี้เหี่ยวไว้กี่ลูกนะครับถ้าคาดการ
ประมาณร้อยสี่
ร้อยสี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้บ้านจนมากเลยก็เลยเอาอีกรุ่นหนึ่ง
ร้อยสี่สิบ
นะฮะ
อืม
อีกรุ่นหนึ่งเลย
เพราะรุ่นนี้ราคาดีใช่ไหม
รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขาด
ขาด
ขาดอ่าขาด
เฮ้ย
ขาดรุ่นขาดรุ่น
ดุกบ้านเหียจนเว้ย ต้องเอาไว้อีกรุ่นหนึ่งนี่ แล้วดูสวน
เป็นแค่สองรุ่นนะ
คือถ้าใครมาสวนเหีย
รุ่นดอกตีทิ้งหมดละ
จะรู้สึกว่าทำไมใบเหียโคตรน้อยน้อยจังวะ น้อยมาก น้อยจนน่าใจหาย
ก็ก็เดี๋ยวเปิดสวนต้องมาดูเปิดสวนต้องมาดูว่าความเป็นจริงมันคือไงถ้าถ้ามีโอกาสเปิดนะ ก็ก็ต้องลองดู
อ่าฮะ นะครับ
ดูลองแผ่นอ่าแผ่นนี้ดูใบแตก
อ่ะดูดูกัน
เรามาดูใบใบอ่อนแตก ลูกเราก็ปกติ ทุกคนทำทุเรียนอย่ากลัวใบนะอ่าน้องน้องถ่ายถ่ายแล้วไปเข้าไปถ่ายในต้น อ่าดูการแตกใบแล้วไปดูลูกยังเขียวบึ้ง
อันนี้มีคาถาไหมครับเหีย
อ๋อ จงไม่หลุดจงไม่หลุด
ลูกยังเขียวทรงไม่เสียเลยนะครับ
ไม่มีการบล็อกนะฮะผมไม่ได้ฉีดศูนย์ห้าสองเลยเห็นไหมใบอิ่วเดียวเองโดยธรรมชาติเลย มันอยู่ที่ step การเดินน้ำกับเดินปุ๋ยของเรา นะตัวนี้แตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือเหียพยาเหียไม่เดินปุ๋ยมาเลยเนาะตั้งแต่ ใส่ปุ๋ย
ก็เดินเดินเดินไปรอบละน้องไอ้เดินเสมอไปรอบละ
ก็แต่แต่ก่อนแต่ก่อนหน้านั้นนะครับเหีย
ก่อนนั้นไม่เดินปุ๋ยเลย
ตั้ง เหียจะไม่เดินปุ๋ยช่วงดอกช่วงดอกก็ไม่เดินช่วงไข่ไก่ก็ไม่เดินเพิ่งมาเดินในช่วงรอนไซส์เนี่ย
ไม่เดินปุ๋ย ใช่ใช่
ระยะประมาณขึ้นกระป๋องนมอะครับ เหียจะเริ่มมาเดินประมาณเนี้ย
เดินนี่เดินปุ๋ยไปได้สิบกว่าวันละพรุ่งนี้พรุ่งนี้ขึ้นปุ๋ยละพรุ่งนี้ขึ้นปุ๋ยรอบสองละเพราะว่าใบ ดูใบมันนี่ฮะ ใบน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
ออกมาสักหน่อย อันนี้เท่าของเหียเลยไหมครับเนี่ย
อุ้ย ตบปากสามที
หนึ่งสองสาม
เนี่ยฮะดูแตกใบแล้วดูลูกดิเห็นเห็นสีของลูกไหม
อ่าลูกยังเขียวลูกยังเขียวอยู่เลยลูก
เห็นสีของลูกไหมเขียวบึ้งเลยไม่มีอาการเสียทรงอะไรเลยนะฮะ
นี่ นี่แตกจริงจังนะครับเนี่ย แต่ลักษณะการแตกของเหียเนี่ยมันน่าจะเกิดจากการที่ปุ๋ยเป๋ยเนี่ยไม่ได้กินเลยเนี่ยดูทรงละ
โอ้โห คือพยายามพยายาม
เหียมาลงมาแรงก็ไม่ฉีด
พยายามให้ให้อ่าคืนนี้แอร์บัสตีคืนนี้แอร์บัสตีเก็บใบ
อืม
นะฮะเดี๋ยวคืนนี้เข้าตีละก็ พยายามเรียกบริษัทปุ๋ยยาเข้ามาไม่มีใครเข้ามาหาผมเลย นะเพราะว่ามาแต่ละทีเอาปุ๋ยมาลงมันไม่ยอมจ่ายตังค์
อืม <laughs> อีกกันเลย
นะ เขาก็เลยไม่ค่อยเข้ามากันนะก็เลยทำแบบอนาถาฮะ
คือเหียพูดหลายครั้งนะคำว่าจริงๆคำว่าใบน้อยของเหียจริงๆเหียประเมินว่า ใบมันโดนแสงทุกทุกใบใช่ไหมครับที่เหียบอกว่าที่เหียพยายามจะบอกว่าไม่ใช่ใบเหียน้อยแต่ใบเหียมีประสิทธิภาพ
โดนแสงทุกใบคือคือถ้ามีแดดอยู่ดูดูดู
โดนแสง
ตีน้ำเห็นไหมหญ้าจะเขียวเป็นสนามหญ้าเลย
ครับ
นะฮะ แล้วแสงผมเนี่ยถ้าตอนเที่ยงเนี่ยเราไม่มีเราเราหาที่ร่มยืนไม่ได้นะ หาที่ร่มยืนไม่ได้
ใช่ถ้ามากลางวันนี่คุณจะรู้เลยว่าคุณโดนแสงทุกอนูครับ
ไปลองเดินอ่านน้องดุ๊กแผ่นกล้องแผ่นกล้องลองรวมๆดู สวนสวนไม่ได้สวยนะใบทุเรศทุเรศ <laughs> นะฮะ ใบทุเรศทุเรศ
วงน้ำเหียนี่คือ เลยตรงพุ่มมาหน่อยไหมครับตอนนี้
ให้ให้หลายคนดูนะฮะหญ้าในโคนถูกฉีดพาราควอตเอ้ย
ไม่ใช่เหีย
ไม่ใช่ไกลโคเซตครับ
เออไก่เปอร์เซ็นต์
นะไกลโคเซตทุกคนนะฮะ
อืม
ส่วนอ่า
แล้วดูลักษณะการตายอ่ะมันตายไม่เหมือนพาราควอตไงอ่า
อ่าส่วนยาฆ่าแมลงเราก็ใช้คอไพริฟอสเอ้ยไม่ใช่อีโอ้ยลืม
ไม่ใช่อีกแล้วหาเรื่องอีกแล้วเหีย
โอ้หาเรื่องงานเข้าน้องดุ๊ก
อืม โอ้โห
ต้นนี้กี่ลูกเขียนไม่ได้นับ แต่เผอิญบ้านจนไปนิดนึง
พื้นพื้นมีร้อยครับ
อ่าร้อยกว่าครับต้นนี้ยังไงก็ร้อยกว่า
ร้อยขึ้น
แสงแสงแสงเห็นไหมแสงหมดละ
เสียดายครับแสงน้อยไปนิดนึง
ต้นนี้ต้องมาเก็บเก็บอีกนิดนึงเพราะว่าลูกต่างไซส์อีกนิดนึง นะเก็บให้เสมอเลย ยังยังเนี่ยน้องอ้ายอย่างนี้เราก็ต้องออกแล้วเนี่ย แพ้ละยังไงก็แพ้
ยังไงแพ้ก็สอยทิ้ง
อ่าเนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บกันอีกนิดนึง กำไม่มิดแล้วนะ
อะไรที่เป็นข้อกังวลใจของเกษตรกรตอนนี้ก็คงไม่พ้นเรื่องใบอ่อนครับปวดขมับก็เห็นลงในเพจเหียอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เหียต้องคงมาต้องมาแต่งสอยเพิ่มอีกครับ
ไม่ไม่ไม่แต่งละเหนื่อย
เหนื่อย
ทิ้งละ ทิ้งเลย
ครับไป
แล้วเดี๋ยวพอลูกกิโลฟอฝ่าต้นไหนอ่าไหนแพ้ค่อยสอยทิ้ง ไม่งั้นทำงานไม่ไหว
อืม ครับ
เวลาแต่งมันต้องรีบอ่ะคือจริงๆอะมันไม่แพ้ครับแต่เผอิญต้นนี้น้องดุ๊กแทนมาที่กิ่งเลย มันแตกแบบแหมน่ารักมากเห็นไหมฮะ
อันนี้นี่กิ่งกิ่งนี้ไม่มีลูกนี่เหีย
อ่ามันจะแตกดีกว่าเขา
อ่า
แต่กิ่งไหนมีลูกมันก็จะแตกน้อยกว่าเขาหน่อยหนึ่ง นะแต่ดูใบที่แตกใบนี้ไม่มีการควบคุมใดๆทั้งสิ้นเลย นะ ไม่มีการฉีดศูนย์ห้าสองไม่มีการทำอะไรเลย
ครับ
เห็นไหมใบผมยังมันนี่มันเด็กแตกนะเนี่ยไม่ใช่คนโต
อืม
มันขึ้นอยู่กับ พวกท่านท่านทั้งหลายว่าคุณทำอะไรกับต้นไม้บ้าง
ครับ บะ
ปุ๋ยสู่เสมอก็เดินสิบหกเดินไปแล้วพรุ่งนี้เข้าอีกรอบหนึ่งพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เข้าอีกรอบดูใบนะ ดูใบอ่อนแตก ศูนย์ห้าสองไม่เคยแต่ในกลุ่มผมผมบอกให้รีบบล็อกรีบบล็อกแต่ตัวเองไม่เคยบล็อก จำง่ายๆสิ่งที่ผมสอนในเพจแต่ผมไม่ค่อยได้ทำหรอก
อ้าวเหียพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ไม่ทัก
เอาเรื่องจริง
เอายังไงอะเหีย
ก็พวกคุณทำอะไรอ่ะ
เอาเป็นว่าเหียเหียมีพื้นฐานที่ไม่เหมือนใครแล้วกันแต่ว่าแต่ว่าสิ่งที่เหียแนะนำอ่ะมันก็คือสิ่งที่ไปตอบสนองในสิ่งที่ทำ
เออ มันต้องทำมันต้องทำครับอ่ามันต้องทำนะ
อ่า เพราะเพราะว่าสวนเหียนี่เขาจนครับเขาไม่เดินปุ๋ยมาเลยครับเพราะนั้นอาหารมันคงเหลือน้อยครับ ให้กินแต่น้ำ
ไม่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 คือสั่งปุ๋ยเข้ามาแต่ไม่มีใครเอาปุ๋ยมาส่ง เพราะว่าไปติดเขาเยอะ
<laughs> นั่นแหละครับเขาหาตัวอยู่นะครับผม
อ่าก็เลย เขาหาตัวอยู่
โอ้โห อันนี้ก็
มืดละแสง
พอพอได้เป็นกระแสครับ เพราะว่า อีกสองสามวันนี้ฝนก็มาละ ก็ลุ้นกัน
หลังจากโดนฝนแล้วเดี๋ยวอีกสามสี่วันมาดูใหม่
มันจะพึบเลย
มันจะแบบอลังการงานสร้างเลย
อันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เหียมองแล้วว่ามันไม่จำเป็นต้องฉีดมันไม่ต้องอะไรนะครับ
ฉีดอะไรฮะ
ฉีดพวกศูนย์ห้าสองอ่ะมันเป็นเพราะประสบการณ์ไง
ใช่ใช่ใช่คือใบมันออกมามันไม่ใช่อ่ะเดินปุ๋ยไปแล้วมันยังไม่อยากแตก มันไม่แตกไม่ได้เพราะว่า ต้นนี้โอ้โห ต้นนี้ก็ไม่น่าจะไม่ไม่ต่ำกว่าร้อยสี่อ่ะ
ใช่ เยอะมาก
ร้อยเมื่อกี้ต้นเมื่อกี้ร้อยสี่สิบต้นนี้ก็ไม่น่าต่ำกว่าและลูกเยอะกว่าด้วย
ครับ
นะเดี๋ยวมาเก็บแม้ลูกมันดึงละตอนเนี้ย นี่คือลูกดึงใบ แต่ใบก็ยังกำลังต้นเราพอมันก็เลยแตกได้
กิ่งอื่นอ่ะมันแตกน้อยนะเหียแต่กิ่งเนี้ยมันแตกเยอะ
กิ่งนี้ไม่มีลูกเลี้ยงไง
มันไม่มีลูกเลี้ยงมันเลยไม่มีอะไรยื้อ
ใช่ ใช่กิ่งอื่นก็ยังอ่ะยังเพิ่งจะเริ่มเริ่มปีเริ่มขยับบ้างยังไม่ขยับบ้าง พรุ่งนี้เดินปุ๋ยเดี๋ยวอีกแล้วหลังจากวันที่สองสามโดนฝนไปแล้วคงแตกแล้วล่ะ
ครับมาลุ้นกันนะครับสองสามสี่โดนฝนจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละท่าน
สี่สี่สี่ไม่น่าจะเจอกันนะสำหรับภาคตะวันออก
สาม แต่สามนี่ค่อนข้าง
สองสามแน่นอน
นะครับ
แน่นอนครับ
ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับชาวสวนนี่ผ่านมาถือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ การเดินทางในของฤดูนี้แล้วนะเฮีย
นี่กี่วันนะ
ยังมีอะไรจะต้อง
นี่กี่วันดุ อ่
วัน
ยี่สิบแปดวา
า ห้าสิบกว่าวันเนาะ ห้าสิบกว่าวัน
ประมาณสี่สิบห้าถึงห้าสิบวันนะชุดนี้
สี่ห้าห้าสิบวันเพราะนั้นก็โอ้โห
ก็เหลือมาสักสองเดือน
ยังอยู่ ใช่
เพราะนั้น เอาใจช่วยฟันฝาครับก็อยู่กับทางทีมงานเขาแก้วตั้งแต่เริ่มทำใบชุดหนึ่งชุดสองชุดสามนะจนถึงมีดอกเอาดอกหางแย้
เอางี้ก็ใครใครรู้ตัวว่าอยากจะใช้ปุ๋ยก็สั่งไปเลยเขาแก้วแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์ อ่าแค่นั้นแหละ
ทุกคนสามารถมาเคลียร์ได้ที่ท่านอาจารย์สัญชัยครับตอนนี้บ้านเหียรวยมากนะครับผม
อุ้ย มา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  เชือกยังไม่มีจะโยงเลย เออ
ก่อนนี้
ไปมืดละโอเค
โอเคยังไงก็พอเป็นกระแสนะครับให้หายคิดถึงกัน
ไม่ไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจพอดีมาคุยธุระกันนะฮะวันนี้พอดีอ่าน้องตู่
พี่ตู่
พี่ตู่อ่ะพี่ตู่
พี่ตู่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 แต่อันนี้เหียต้องเรียกน้องตู่
ตู่ น้องตู่
ครับก็ได้มาเยี่ยมเยียนเหีย
นะ ได้มาเยี่ยมอ่าตู่ตู่อ่า
โคตตู่โคตตู่
โค้ชตู่เออต้องโค้ชตู่โค้ชตู่ได้มาเยี่ยมขึ้นมาจากใต้
โคตตู่โคตตู่ ผู้ชายโชคร้ายที่เป็นคนไม่เจ้าชู้เขาฉายาเขา
อ่าแต่เปล่าครับเวลาโพสนี่มีภาพหลุดมาตลอดเลย
เอ้ตอนนี้แกแอบไปเที่ยวไหนหรือเปล่าพี่พี่จม
เมื่อกี้ชวนไปกินข้าวไม่ไปเออเนี่ยไม่รู้
<laughs> โอเคยังไงก็วันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ